สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับคุณเนยคุณเกดอีกแล้วในกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย
และในตอนจมและลอยค่ะคุณเนยเอ๊ะจมและลอยเราทำอะไรกันคะเนี่ย
อ่าวันนี้นะคะคุณเนยคุณเกดนะคะก็มีของเล่นของใช้ภายในโรงเรียนของเรานะคะหนึ่งตะกร้าใหญ่เลยนะคะ
โอ้
วันนี้เราจะมาทดลองทำกิจกรรมจมและลอยนะคะ ดูซิว่าของชิ้นไหนจะจมและของชิ้นไหนจะลอยนั่นเองค่ะ อ่าวันนี้นะคะ คุณเนยก็เลยเลือกตุ๊กตาเสือค่ะเดี๋ยวเด็กมาดูว่าตุ๊กตาเสือนะคะ จะจมหรือจะลอยนั่นเองค่ะอ่ามาดูกันเลยหนึ่งสองสาม อ่าปรากฏว่าตุ๊กตาเสือลอยนั่นเองนะคะ เด็กๆตอบถูกไหมเอ่ยของชิ้นที่สองนะคะก็คือคลิปหนีบกระดาษค่ะ เด็กๆว่าของชิ้นนี้จะจมหรือจะลอยคะมาทดลองกันเลยค่ะหนึ่งสองสาม อ่า คลิปหนีบกระดาษจมลงไปแล้วค่ะ เด็กๆเห็นไหมเอ่ย
โอ้โห เมื่อกี้ครูเนยลองทำไปแล้วนะคะ ว่ามีทั้งจมและมีทั้งลอย เดี๋ยวเรามาลองของครูเกตบ้างนะคะ ว่าครูเกตจะเลือกจมหรือว่าจะเลือกลอย เอ๊ะครูเกตว่าครูเกตเอาอันนี้ดีกว่าค่ะ เพราะว่าที่บ้านของเด็กๆ น่าจะมีเหมือนกันก็คือก้อนหินนะคะ ก้อนหินคิดว่าจะจมหรือจะลอยนะเดี๋ยวมาลองดูกันนะคะ โอ้โห ไปแล้วค่ะ มันดิ่งลงไปเลย โอ้แบบนี้เขาเรียกว่าจมนะคะ เพราะว่ามันหล่นลงไปอยู่ที่ใต้ก้นเลยค่ะคุณเนย มาค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะ ของครูเกดนะคะ ง่ายๆที่เด็กๆหาได้ที่บ้านนะคะ ก็คือรองเท้าแตะค่ะ รองเท้าที่เด็กๆใส่กันนะคะ มาลองดูสิคะว่ามันจะจมหรือว่ามันจะลอยค่ะ โอ้โห เป็นไงคะ นี่ขนาดลองกดดูนะคะ โอ้โห มันก็ยังลอยขึ้นมาค่ะคุณเนย
เด็กๆจะสังเกตว่านะคะ ของทุกอย่างที่คุณครูเกตนำมาวันนี้นะคะ มีทั้งของที่ลอยและของที่จมนะคะ และทำไมของถึงลอยล่ะคะครูเกต
อ๋อคุณเนยไม่รู้ใช่ไหมล่ะ งั้นเดี๋ยวคุณเกดจะบอกให้นะคะ ของที่ลอยนะคะ มีสองแบบนะคะ ก็คือมันอาจจะเบา หรือสันนิษฐานได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ มันมีมวลที่หนาแน่นน้อยกว่าน้ำค่ะ มันก็เลยลอยขึ้นค่ะคุณเนย ส่วนอันที่จมนะคะ
อ๋อ
มันมีน้ำหนักที่เยอะก็เลยทำให้จม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็มีมวลที่หนาแน่นกว่าน้ำค่ะ ก็เลยทำให้จมค่ะคุณเนย
เป็นความรู้ใหม่เลยนะคะ งั้นวันนี้นะคะ คุณเนยคุณเกดก็ขอฝากกิจกรรมจมและลอยไว้ให้เด็กๆได้กลับไปทดลองที่บ้านนะคะ และอย่าลืมถ่ายรูปและคลิปวิดีโอมาอวดคุณเนยคุณเกดด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณเนยลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย